8เนาะแล้วเป็น8 auto นะครับมีวัสดุของไต้หวัน
ครับผม ก็มาเจอ กันอีกแล้วกับรุ่น Samurai Edge นี่ Samurai Edge Beretta นะครับเป็น Beretta Samurai Edge ของ
ของค่ายอะไรพี่ของค่ายอะไร
เกม ทำมาจากเกมเกมหนึ่งใน Biohazard หรือ Resident Evil นี่นะครับ เป็นหน่วย Star
อืม
Raccoon อะไรพวกเนี้ย
มั่วเปล่า
เฮ้ย ไม่มั่วไปดูไปดูไปดู
เขาดูหนังมาเปล่า
อ๋อเคยเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
เคยขายด้วย
สายเกมใช่ไหม
ขายเกมด้วย
สาย เกมนี่เขียนซามูไรเอท อ่านว่า
Standard
นี่
โหมด
ผมจบโอเทฟฟอร์ดมา โถ
โอเดนบอร์ดเฮียโอเดนบอร์ดสนามแมนยู
พี่ มัน สนามฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง อะไรของคุณวะ
อ๋อโอเดนฟอร์ดโอเคมีมหาลัยโอเดนฟอร์ดด้วย
นี่
จะได้รู้ไว้เดี๋ยวส่งลูกกูไปเรียนบ้าง
ทำไมกูเคยได้ยินแต่ออกฟอร์ดออกฟอร์ด
รุ่นนี้พิเศษตรงที่ auto ได้ด้วย สามารถยิง
ได้เหรอ
semi แล้วก็ปรับตรงนี้ลงมาครึ่งหนึ่งก็จะเป็น
อ๋อ
auto ได้
แล้ว safe รถนกเปล่า
safe รถนกครับรถนก safe จริง
จริงเปล่า โชว์ให้ครบดิคลิปเราต้องมีสาระบ้าง
สาระมี
น้ำหนักเท่าไหร่9 ขีดประมาณ9 ขีดไหม
น้ำหนักชั่งมาเมื่อวานนี้ 1,560 ปอนด์
ไม่ใช่นักมวย
อ๋อไม่ใช่น้ำหมด
ไม่ใช่นักมวย9 ขีด9
โอเค
ขีดนี้ยังบอกอยู่
โหหนักนะหนักนะ
9 ขีดเกือบ9 ขีดอะ
หนักมาก
ลูกค้าชอบถามมาน้ำหนักเท่าไหร่ความแรงเท่าไหร่
เออ
ความแรงก็300ต้นๆอยู่แล้ว
เดี๋ยววัดเลยเดี๋ยวเราทดสอบวัดเลย โอเคให้เห็นด้ามนี้เป็นพลาสติกนะไม่ใช่ไม้นะ
ไป
ไม่ใช่ไม้จริงนะแต่ลายไม้นะ
แต่ลายสวยนะ
ใช่ลายไม้เฉยๆใช่
เหมือนไม้จริงนะ เหมือนไม้จริงนะ
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
สวยนะ
สวยครับสวย
สวยนะโอเคได้ลองยิงใช่ไหมวัดความแรงลูกค้าด้วยเรารีวิวอะ เนี่ยเขียนคำว่า
อันนี้
auto
0แต้ม เห็นมองง่ายเป็นศูนย์เป็นจุด แต่ไม่ night sight นะแต่เป็นจุด
สอง
แต่มองง่ายหน่อย
แต่ถ้ารุ่นเก่ามันไม่มีนะ เก่าเป็นแท่งธรรมดาใช่ไหม
ไม่มี ใช่
สวยเลย
วิธีเติมแก๊ส
นี่เติมแก๊สซ่อมลงนะครับเหมือนเดิมตรงๆอย่าไปเอียงอย่าไปตั้งอย่างนี้นะไม่เข้า เพราะอะไรมันไม่เข้า
แก๊สมันไม่สามารถลอยขึ้นมาข้างบนได้
ใช่แก๊สไม่สามารถลอยขึ้นไปข้างบนได้
มันต้องลงที่ต่ำเท่านั้น
ใช่มันไหลลงมาแก๊สมันไหลลงมาอย่างเดียวก็กด ปึ๊บสัก 8-9 วิครับ
หิวบ้างกินลูกชิ้นก่อน
อิ่ม
<laughs>
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายคลิปปืนอยู่
ใครกินเหลืออยู่วะเนี่ย
นี่ครับ
<laughs> เออ
เกลียวสปริงแล้วก็หยอดสำหรับคนคล่องแล้วเนาะก็ใส่ตรงนี้ ถ้าคนยังไม่คล่องก็ใส่ด้านหน้าด้านหัวที่บอกไปหลายๆคลิป ปึ๊บก็กดลงไปอย่างนี้ก็ได้ แต่จะช้าหน่อยแค่นั้นเอง
อืม ข้างล่างเร็วกว่า
ข้างล่างเร็วกว่า
อืม
แล้วก็ใส่ปืน นะ ขึ้นลำ
โอเค
ดูให้มันมาทำงานดู
เฮ้ย
ไอสัตว์นี่เดี๋ยว
ยิงให้สักทีไหม
หมันไส้
แรงแรง
จริงแล้วนะ
ว่าความแรงปะ
อ๋อลืมวัดความแรงให้ดูโทษที เดี๋ยวเรามาดูความแรงกันก่อนเนาะ ว่าแรงเท่าไหร่ โอ้แรงครับตัวนี้ แรงกว่าพวก
300 300กว่า 330 40
ใช่ 339ตีไป340
เฮ้ยแรงว่ะ
แรงใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาลองยิงเซมิก่อน
เสียงแน่นยังนะ
ก็ auto ก็ปรับลงครึ่งหนึ่งนะครับพยายามกดสองข้างดีที่สุด เพราะ
อ๋อกดสองข้าง
ถ้าเราไปฝืนข้างเดียวบางทีมันหักได้
โอเค
โต้ก็กด1 2 3ปล่อยพอ
อ๋อนี่ใครใช้ดักไอวะเนี่ยมันควันออก
โอ้ หมดค้าง
นะ
หมดไปข้างสไลด์
สไลด์แขวนสไลด์ ก็เคลียร์ถอดแม็กก็เคลียร์สไลด์เหมือนเดิม ก็ลดนกทิ้ง
จะ save ไงหรือ save โลนกก็ได้
หรือ save ลดนกก็ได้ที่บอกก็กดลงพร้อมกันสองข้าง มันก็จะตีนกกลับเลย
ตอนนี้ถ้าซื้อไปเนี่ยเราต้องไขตรงนี้หน่อยนะ ไอ้ตรงหกเหลี่ยมนะขันให้มันตึงนิดนึงที่โรงงานไขมาไม่ตึงมันจะหลุด
ใช่เพราะว่า บางทีมันอาจจะหลุดไอ้ตรงเนี้ยมีรูหกเหลี่ยมเล็กๆใช่ที่เล็กๆถอด
อันนี้ trick เล็กๆนะครับถอดสไลด์ไงถอดสไลด์ไง อันนี้เอาแบบมีความรู้หน่อยคลิปเรา
นี่ถอดสไลด์ก็
ต้อง เพิ่มเติมความรู้หน่อย
กดตรงนี้ ฝั่งนี้มันจะมี
หมุดคล้ายๆปุ่มอ่า
ปุ่มมาสองปุ่ม กดฝั่งนี้นะ
อ่า
กดลงไปปุ๊บมันจะโผล่หัวมาเห็นไหม โผล่เราก็บิดตรงนี้ลงครับบิดลงก็สไลด์ออก
อืม
ดู hop ดิ hop ต้องปรับ
อืม
ได้เลย
ตรงไหน hop ปรับตรงนี้ได้เลยนะไม่ใช่เหมือนรุ่นเก่านะ
ใช่ นี่ครับอยู่ตรงนี้
ใช่ถ้ารุ่นเก่ามันต้องถอดเข้าไปข้างในใช่ไหมพี่เต้ย
ใช่
ตอนนี้คือปรับตรงนี้ได้เลย hop up ถูกป่ะ
ถูกต้อง ที่เห็นเป็นเฟืองๆตรงนี้นะที่นิ้วผมชี้
นี่ถอดให้ดูว่าไงแล้วในตรงนี้ก็โอเคเป็นโลหะหมดเนาะ
ใช่เป็นโลหะ
โอเคมีสาระบ้างพี่
ครับ
ที่
ก็ใส่ สวมท้ายเข้าไปก่อนเวลาใส่กลับก็สวมเข้าไปค่อยๆขยับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปนิดนึงก็บิดขึ้นไปเลยมันก็จะล็อกของมันเอง
อืม
แค่นี้
โอ้โห้
โอ คลิปแรกเลยนะเนี่ย
สาระครั้งแรกมีสาระครั้งแรกพี่
แล้วก็ปล่อยแก๊สออกเล่นๆที่บอกปล่อยแก๊สออก
ภูมิใจ
โอ้โหคลิปนี้สาระ
อืม
เห็นไหม
ล้วนๆ
โอเค
สาระล้วนๆราคาเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่ราคาบอก น้องก็ยัง
มันจะตัวนี้นะ
เพื่อมีน้องๆสนใจน้องๆเกี่ยวกับ
จัดไป 4,300 ไป ผมให้ 4,300 มีอยู่
4,300
ประมาณ6กระบอกสุด6กระบอก
โอเค
6 กระบอกนะครับ
เหลือเหลือ
มีอยู่6กระบอกไม่เหลือด้วยเพิ่งมามี6กระบอกได้มา6กระบอก
หมด6กระบอกก็คือหมด
ก็รีบมาจับจองกันนะครับที่
ได้
ปิดคลิปปิดคลิป
ร้านฟ้าบีบีกัน ครับ
หมด6กระบอกก็คือหมดนะครับต้องรีบมาเอา
ถือมาโชว์หน่อยถือมาโชว์หน่อย
ถือมาโชว์หน่อยโชว์กล่อง
โชว์
คือ
เหมือนคนได้รับรางวัลมาใหม่ๆ
โชว์ <laughs> คืออะไรไม่รู้ไม่เข้าใจ โอเคปิดคลิปได้ลองปิดคลิปแบบ
เอ้ย
รางวัล
สักให้ผมภูมิใจสักครั้งดิ
ดีเด่น รางวัลดีเด่นรางวัลดีเด่น
ลองปิดคลิปให้ผมภูมิใจสักครั้งนี้แบบพูดแบบถูกต้องเป๊ะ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  อันดับแรกก็ฝากช่องอ่ะ
อันดับแรกก็ ฝากช่องร้านฟ้าบีบีกันพิมพ์ฟ้าบีกันทอยก็พิมพ์
ทอย
FKH
ไม่ต้องฟ้าช่องอ่ะช่อง YouTube อ่ะคือไม่ต้องสะกดให้เขา แต่ถ้า Facebook กับ Line ก็สะกดให้เขาเว้ย
โอ้ย
โอเคเอาช่องก่อนฟ้าบีกันทอยเฉยเลยอ่ะช่อง
ฝากช่องฟ้าบีบีกันทอยด้วยนะครับครับผม
ช่อง YouTube นะ
จ้ะ
ฝากกดไลค์กดอะไร
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กด sub อะไร
subscribe
subscribe ตะไคร้ไป sub ที่บ้านนู่น โอเค
subscribe สแคปดากอะไรวะเนี่ย
พอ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 
<laughs> แล้วก็ Facebook สะกด
Facebook ก็ Facebook เต้ยพระนคร
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ย
ใช่
นั่นส่วนตัวแล้ว
เฟซพี่นะ
อ๋อ Facebook ร้าน
ร้าน FAH BB กัน
ฟ้า ใช่ครับ
โอเค ID Line ก็ FAHBB กัน inbox มาสอบถามข้อมูลปืนได้นะครับ
ใช่ ถามได้ตลอด ห้ามเกินเที่ยงคืน
24 โมงได้นะแต่พี่ตอบเองนะ
ใช่
โอเคครับก็วันนี้ไปก่อนเนาะ
ไปก่อนครับผม
มาแนะนำปืนใหม่เฉยๆ
ใช่
นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะสั้นเปล่าไม่รู้
คลิปสั้นๆครับ สั้นสั้นก็ไม่กี่นาทีครับ
แต่ว่าแต่คลิปนี้ สาระสุดยอดพี่ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่เต้ยครับขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม ใช่ครับ ครับแปดตามนะครับผมนะครับครับ
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่องทางการสั่งซื้อของฟ้าบีบีกันนะครับอันนี้ก็สามารถเข้ามาในแอป Lazada ได้นะครับ แล้วก็สามารถเดี๋ยวพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์คำว่าปืนบีบีกันก็ได้ ก็จะขึ้นมานะครับจะมีเห็นไหมสังเกตโลโก้ฟ้าบีบีกันเป็นสีแดงๆมุมซ้ายนะครับ
อ่า
กดเข้าไปปั้งจะเจอเนี่ยฟ้าบีบีกันใช่ไหมเลื่อนมานะครับจะเจอร้านค้าเห็นไหมร้านฟ้าบีบีกันกดเข้าไปเลย ไปที่ร้านค้าปั๊บดูสินค้าทั้งหมดนี่เห็นไหม
อ่า
ร้านเราก็มีอยู่ใน Lazada แล้วสามารถสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้มีของอยู่ประมาณ100 กว่าชิ้น100 กว่าชิ้นแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในนี้ได้แล้วอีกหนึ่งช่องทาง
โอเคครับผม
ร้านฟ้าบีบีกันเนี่ยให้ดูโลโก้ร้านอ้าวจะเป็นอะไรวะ นี่ฟ้าบีบีกัน